สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
วันนี้เราจะมาเริ่มเรียนเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารกันนะคะ พร้อมกันหรือยังคะนักเรียน
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ ก่อนอื่น ครูจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับอวัยวะในระบบทางเดินอาหารกันนะคะ เริ่มกันที่อวัยวะแรก นั่นก็คือช่องปาก กระบวนการย่อยเริ่มต้นที่ช่องปาก เมื่อเริ่มเคี้ยวอาหาร ฟันทำหน้าที่บดอาหารเป็นชิ้นเล็กๆ ต่อมน้ำลายจะผลิตน้ำลายออกมาคลุกเคล้ากับอาหาร เพื่อให้ง่ายต่อการกลืนและเคลื่อนผ่านไปยังส่วนต่อไป นอกจากนี้ในน้ำลายยังมีเอนไซม์อะไมเลสทำหน้าที่ย่อยอาหารจำพวกแป้งด้วยค่ะ ต่อไปเป็นอวัยวะอะไรคะครู
ต่อไปก็คือคอหอย palate หลังจากที่อาหารถูกเคี้ยวและผสมกับน้ำลายจนอ่อนนิ่มแล้ว อาหารก็พร้อมจะถูกกลืน โดยลิ้นจะดันก้อนอาหารไปทางด้านหลังให้ลงสู่ช่องคอ ซึ่งจะมีผลให้เกิดรีเฟล็กซ์ตามลำดับดังนี้ หนึ่ง เพดานอ่อน soft palate ถูกดันขึ้นไปปิดช่องจมูก เพื่อไม่ให้เกิดการสำลัก และไม่ให้อาหารเข้าไปในช่องจมูก สอง เส้นเสียง vocal cord ถูกดึงให้มาชิดกัน และฝาปิดกล่องเสียง epiglottis จะเคลื่อนมาทางข้างหลัง ปิดหลอดลมเอาไว้ ป้องกันไม่ให้อาหารตกเข้าสู่หลอดลม สาม กล่องเสียง larynx ถูกยกขึ้น ทำให้รูเปิดช่องคอมีขนาดใหญ่ขึ้น สี่ กล้ามเนื้อบริเวณคอหอยหดตัว ให้ก้อนอาหารโบลัส เคลื่อนลงไปในหลอดอาหาร ได้โดยไม่พลัดตกลงไปในหลอดลม หรือเคลื่อนขึ้นไปในช่องจมูก ต่อมาก็คือหลอดอาหาร esophagus หลังจากที่เรากลืนอาหารผ่านลำคอลงไป อาหารจะเคลื่อนผ่านหลอดอาหาร ด้วยวิธีที่เรียกว่า peristalsis ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวของหลอดอาหาร ให้ก้อนอาหารที่กลืนลงไปตกลงสู่กระเพาะอาหาร กล้ามเนื้อหูรูดตอนบนและตอนล่างของหลอดอาหาร esophagus sphincter กล้ามเนื้อหูรูดส่วนนี้ทำหน้าที่ปิดกั้นไม่ให้ลมเข้าไปในหลอดอาหาร และเมื่อกลืนอาหาร กล้ามเนื้อส่วนนี้จะเปิดคลายตัวเพื่อให้อาหารผ่าน
อวัยวะต่อไปก็คือกระเพาะอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ กระเพาะอาหาร สโตมัส เมื่ออาหารเคลื่อนมายังกระเพาะอาหาร ก้อนอาหารจะกระตุ้นให้กระเพาะอาหารเกิดการเคลื่อนไหว หรือเกิดการบีบตัวและคลายตัว เพื่อเป็นการคลุกเคล้าอาหาร ให้ทำผสมกับน้ำย่อย ที่หลั่งออกมาจากต่อมไร้ท่อ ในกระเพาะอาหารจะมีสภาวะเป็นกรดประมาณ พี เอช สองถึงสาม ซึ่งเอื้อต่อการทำงานของเอนไซม์หรือน้ำย่อย โดยอาหารจำพวกโปรตีนจะถูกย่อยที่กระเพาะอาหารมากที่สุดด้วยเอนไซม์เพปซิน
ปลายล่างของกระเพาะอาหาร Pyloric sphincter ลักษณะเล็กเรียว แคบลง ตอนปลายสุดของกระเพาะอาหารส่วนนี้ มีกล้ามเนื้อหูรูดเรียกว่า Pyloric sphincter ป้องกันไม่ให้อาหารออกจากกระเพาะอาหารขณะย่อย
ลำไส้เล็ก Small intestine ลำไส้เล็กทำหน้าที่ผลิตน้ำย่อย คลุกเคล้าอาหารที่ให้เข้ากับน้ำย่อยจากตับอ่อน และดูดซึมสารอาหารที่ย่อยแล้ว สารอาหารทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมัน จะถูกย่อยอย่างสมบูรณ์ภายในลำไส้เล็ก ปลายล่างของลำไส้เล็กต่อลำไส้ใหญ่ Ileocaecal valve ผนังของลำไส้เล็กส่วนปลาย ก่อนถึงทวารลำไส้ใหญ่นี้จะหนาขึ้น ทำหน้าที่เป็นหูรูด Ileocaecal sphincter เพื่อกั้นไม่ให้อาหารเข้าไปในไส้ตัน นอกจากภายหลังรับประทานอาหาร ลำไส้ใหญ่ Large intestine ภายในลำไส้ใหญ่ น้ำและเกลือแร่รวมถึงวิตามิน จะถูกดูดซึมเข้าสู่ระบบไหลเวียนโลหิต ผ่านทางผนังลำไส้ และไม่พบกระบวนการย่อยอาหารเกิดขึ้นในลำไส้ใหญ่ กากอาหารต่างๆ ที่เหลือจากการย่อยจะถูกขับออกจากร่างกายทางทวารหนัก กล้ามเนื้อหูรูดที่ทวารหนัก Internal anal sphincter เป็นกล้ามเนื้อเรียบที่อยู่ช่องทวารหนัก ถูกควบคุมโดยระบบประสาทอัตโนมัติ ชนิด พาราซิมเพเทติก จากไขสันหลังระดับเซครัม ถ้าประสาทนี้ถูกกระตุ้นจะทำให้หูรูดคลายตัว
กลไกการขับถ่ายอุจจาระ การถ่ายอุจจาระเป็นพฤติกรรมซึ่งประกอบด้วยส่วนที่เป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติ และส่วนที่อยู่ในอำนาจบังคับของจิตใจ โดยทั่วไป ลำไส้ใหญ่ส่วนเรกตัมมักว่างเปล่า เมื่อมีการเคลื่อนไหวไล่กากอาหารลงมา ดันให้เรกตัมโป่งออก จะกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกปวดถ่ายผนังกล้ามเนื้อหูรูดด้านในคลายตัว แต่ผนังหูรูดด้านนอกบีบตัวแน่น เส้นประสาทภายในเรกตัมที่รับรู้การดันยืด เกิดการปรับตัวอย่างรวดเร็ว หูรูดด้านในจึงคลายตัวเพียง สองถึงสาม วินาที แล้วกลับปิดหดตัวเหมือนเดิม ถ้าเวลาและสถานที่ที่ยังไม่เหมาะกับการถ่ายอุจจาระ หรือไม่อยากถ่ายอุจจาระ ร่างกายสามารถบังคับให้หูรูดปิดแน่นยิ่งขึ้น แต่ถ้าต้องการถ่ายอุจจาระจะสามารถตอบสนองได้โดยการเบ่งถ่าย โดยการเพิ่มความดันในช่องท้อง โดยท่านั่งธรรมดา หรือท่านั่งยองก้มตัวไปข้างหน้า หายใจลึกๆ แล้วหายใจออก แต่ปิดปาก กล้ามเนื้อหน้าท้องหดตัว ความดันในช่องท้องที่สูงขึ้น จะไล่อุจจาระลงสู่เล็กตัม กล้ามเนื้อหูรูดด้านนอกคลายตัว เพื่อให้อุจจาระผ่านออกมาได้ ในขณะเบ่งถ่ายอุจจาระ ความดันในช่องท้องจะเพิ่มขึ้น ทำให้ความดันเลือดแดงสูงขึ้น การเปลี่ยนแปลงความดันเลือดจากการเบ่งถ่ายอุจจาระอาจรุนแรงจนเกิดผลเสียต่อร่างกาย โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาของหลอดเลือดในสมองและหัวใจอยู่แล้ว ถ้าการถ่ายอุจจาระไม่เกิดขึ้นติดต่อกันหลายวัน หรือถ่ายอุจจาระไม่ถึงสามครั้งในหนึ่งสัปดาห์ ทำให้เกิดอาการท้องผูก ซึ่งอาจมีสาเหตุมาจากการรับประทานอาหารที่มีกากน้อย กลั้นอุจจาระ การนอนป่วยหลายวัน หรือลำไส้ไม่มีการเคลื่อนไหว เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ตอนนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้ถึงกลไกในการขับถ่ายอุจจาระกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็หมดเวลาเรียนแล้ว และพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะคุณคร
ขอบคุณค่ะคุณครู
ู